จริยาปิฎกตอนที่หนึ่ง อรรถกถาจริยาปิฎก ในขุททกนิกายชื่อว่าปรมัตถทีปนี ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คันถารัมภกถา กถาเริ่มแต่งคัมภีร์ พระจริยาเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัพพโลกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงแสวงหาคุณใหญ่พระองค์ใด ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอานุภาพเป็นอจินไตย ผู้เป็นนายกเลิศของโลก พระจริยาสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ นำสัตว์ออกจากโลกด้วยพระธรรมใด ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมอันอุดมนั้น อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว พระอริยสงฆ์ใดเป็นผู้ตั้งอยู่ในมรรคและผล สมบูรณ์ด้วยคุณมีศีลเป็นต้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์นั้น ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม บุญใดเกิดแต่การนอบน้อมนมัสการพระรัตนตรัย ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอันตรายในที่ทั้งปวง ด้วยเดชแห่งบุญนั้น บารมีใดมีทานบารมีเป็นต้น อันเป็นบารมีขั้นอุกฤษซึ่งบุคคลทำได้ยาก อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงแสวงหาคุณใหญ่ประทับอยู่ ณ นิโครธาราม ในแคว้นสักกะ ทรงประกาศอานุภาพแห่งสัมโพธิจริยา แห่งพระบารมีเหล่านั้น ทรงสะสมไว้ในภัทรกัปนี้ ปิฎกใดชื่อว่าจริยาปิฎก อันพระโลกนาถทรงแสดงแล้ว แก่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ผู้เป็นยอดแห่งพระสาวกทั้งปวง พระธรรมสังคาหกาจารย์ทั้งหลาย ผู้แสวงหาคุณใหญ่ได้ร้อยกรองปิฎกใด อันแสดงถึงเหตุสมบัติของพระศาสดา การพรรณนาอัตถะที่ทำได้ยาก ข้าพเจ้าสามารถจะทำได้ เพราะอาศัยนัยยะอันจำแนกสัมโพธิสมภารแห่งปิฎกนั้น เพราะการพรรณนาอันเป็นคำสอนของพระศาสดาจะทรงอยู่ การวินิจฉัยของบุรพาจารย์ ผู้เป็นดังสีหะจะดำรงอยู่ ฉะนั้นข้าพเจ้าจะรักษาและยึดปิฎกนั้น อันเป็นนัยยะแห่งอรรถกถาเก่า อาศัยชาดกโดยประการทั้งปวงเป็นที่อาศัยได้ มิใช่เป็นทางแห่งคำพูดบริสุทธิ์ด้วยดีไม่วุ่นวาย เป็นข้อวินิจฉัยอรรถะอันละเอียดของพระเถระทั้งหลาย ผู้อาศัยอยู่ณมหาวิหาร และจะทำการพรรณนาอรรถะแห่งจริยาปิฎกนั้น แสดงพระบารมีอันมีเนื้อความที่ได้แนะนำแล้วและควรแนะนำต่อไป ด้วยประการฉะนี้ขอท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อหวังให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ตลอดกาลนาน จงพิจารณาอรรถะแห่งปิฎกนั้น ซึ่งจำแนกไว้ฉะนี้แล ในบทเหล่านั้นบทว่า จริยาปิตกังชื่อว่าจริยาปิฎกด้วยอรรถะว่าอย่างไร ด้วยอรรถะว่าเป็นตำราประกาศถึงพระจริยานุภาพของพระศาสดาในชาติที่เป็นอดีต จริงอยู่ปิฎกศัพท์นี้มีอรรถะว่าตำรา ดุจในบทมีอาทิว่า มาปิตกะสัมปาทะเนนะ อย่าเชื่อโดยอ้างตำรา อีกอย่างหนึ่ง เพราะปริยัตินั้นเป็นดังภาชนะประกาศอานุภาพของพระจริยาทั้งหลาย ในชาติก่อนของพระศาสดานั่นเอง ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าจริยาปิฎกจริงอยู่แม้อรรถะว่า ภาชนะ ท่านก็แสดงถึงปิฎกศัพท์ ดุจในประโยคมีอาทิว่า อัฏฐปุริโส อาคาเฉยะ กูทาละปิตกังอาทายะ ครั้นบุรุษเดินมาก็ถือเอาจอบและตะกร้ามาด้วย อันหนึ่งจริยาปิฎกที่นั้นนับเนื่องอยู่ในสุตตันตปิฎก ในปิฎกสามคือวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก นับเนื่องอยู่ในขุททกนิกายในนิกายห้าคือทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายขุททกนิกาย สงเคราะห์เข้าในคาถา ในองค์แห่งคำสอนเก้าองค์คือ สุตตะ ได้แก่อุปโตวิภังค์นิเทศขันธกะปริวารพระสูตรต่างๆมีมงคลสูตรเป็นต้น เคยะคือพระสูตรที่ประกอบด้วยคาถาทั้งหมด เวยากรณะคือพระอภิธรรมปิฎกทั้งหมด พระสูตรที่ไม่มีคาถาและพุทธวจนะ ที่ไม่ได้จัดเข้าในองค์แปด ได้ชื่อว่าเวยากรณะทั้งหมด คาถาคือพระธรรมบทเถระคาถาเถรีคาถาและคาถาล้วนๆที่ไม่มีชื่อว่าสูตรในสุตตนิบาต อุทาน คือพระสูตรแปดสิบสองสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งด้วยสมนัสยา อิติวุตกะ พระสูตรร้อยสิบสูตรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ข้อนี้สมจริง ดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ชาดก เป็นการแสดงเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า มีอปันนกะชาดกเป็นต้น มีทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบเรื่อง อภูตธรรม คือพระสูตรที่ปฏิสังยุตด้วยอัจฉริยะอภูตธรรมทั้งหมด เวทัลละ คือพระสูตรที่เทวดาและมนุษย์เป็นต้น ถามแล้วได้ความรู้และความยินดีทั้งหมด มีจุลเวทัลลสูตรเป็นต้น สงเคราะห์เข้าในธรรมขันธ์เบ็ดเตล็ด ในธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อันท่านผู้เป็นธรรมภัณฑาคาริก ได้ประกาศไว้อย่างนี้ว่า เราได้ถือธรรมที่ปรากฏแก่เราจากพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ จากภิกษุ สองพัน พระธรรมขันธ์ โดยวรรคสงเคราะห์เข้าในสามวรรคคือ อกิติวรรค หัตถินาควรรค ยุทัญชนวรรค โดยจริยาสงเคราะห์เข้าในจริยาสามสิบห้า คือในอกิติวรรคสิบ ในหัตถินาควรรคสิบ ในยุทัญชนวรรคสิบห้า ในสามวรรค อกิติวรรคเป็นวรรคต้น ในจริยา อกิติจริยาเป็นจริยาต้น คาถาต้นของอกิติจริยานั้นมีอาทิว่า ความประพฤติทั้งหมดในระหว่างสี่อสงไขยแสนกัปเป็นเครื่องบ่มพระโพธิญาณ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพรรณนาอัฏฐะของจริยาปิฎกนั้นตามลำดับ จบคันถาลัมภกถา